สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนกัน โดยจากข้อมูลในเพจอาเซียนเออร์บานิสนะครับ แล้วก็เพจอาเซียนฟุตบอล ได้ลงข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนนักกีฬาของแต่ละประเทศที่ได้ไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น โดยนักกีฬาไทยนะครับได้ไปโอลิมปิกเยอะที่สุดเป็นอันดับหนึ่งนะครับก็คือ สี่สิบสอง คนจาก สิบสี่ ชนิดกีฬา ตามมาด้วยอันดับที่สองคือประเทศมาเลเซียมีนักกีฬาได้ไปโอลิมปิก สามสิบ คนจาก สิบ ชนิดกีฬา ต่อด้วยอันดับที่สามประเทศอินโดนีเซียมีนักกีฬาได้ไปโอลิมปิก ยี่สิบแปด คนจาก แปด ชนิดกีฬา อันดับที่สี่ประเทศสิงคโปร์มีนักกีฬาได้ไปโอลิมปิก ยี่สิบสอง คนจาก สิบเอ็ด ชนิดกีฬา อันดับที่ห้าประเทศฟิลิปปินส์มีนักกีฬาได้ไปโอลิมปิก สิบเก้า คนจาก สิบเอ็ด ชนิดกีฬา อันดับที่หกประเทศเวียดนามมีนักกีฬาได้ไปโอลิมปิก สิบแปด คนจาก สิบเอ็ด ชนิดกีฬา อันดับที่เจ็ดประเทศลาวมีนักกีฬาได้ไปโอลิมปิก สี่ คนจาก สามสิบ ชนิดกีฬา อันดับที่แปดประเทศเมียนมามีนักกีฬาได้ไปโอลิมปิก สาม คนจาก สาม ชนิดกีฬา อันดับที่เก้าประเทศกัมพูชามีนักกีฬาได้ไปโอลิมปิก สาม คนจาก สอง ชนิดกีฬา และอันดับที่สิบนะครับประเทศบรูไนมีนักกีฬาได้ไปโอลิมปิก สอง คนจาก สอง ชนิดกีฬา เรามาเริ่มต้นฟังคอมเมนต์จากเพจอาเซียนเออร์บานิสกันก่อนนะครับ โดยเขาได้เขียนอธิบายไว้ว่าขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยที่สุดสำหรับโอลิมปิกฤดูร้อนที่โตเกียว พวกเขาสมควรที่จะเป็นราชาแห่งกีฬาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งหลังจากนั้นก็มีชาวอาเซียนได้มาแสดงความคิดเห็นไว้นะครับ เราลองไปฟังกันว่าชาวอาเซียนมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวดังกล่าวนะครับ ความคิดเห็นแรกมาจากเวียดนามนะครับ เขาบอกว่าเวียดนามช่วงนี้ค่อนข้างแย่ ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวอินโดนีเซีย เขาเขียนไว้ว่า ไม่สำคัญว่าจะส่งนักกีฬากี่คนไปโอลิมปิก แต่จะเอาได้กี่เหรียญทองมากกว่า มีคนมาตอบคอมเมนต์นี้นะครับว่าใช่แต่การไปโอลิมปิกไม่ใช่เรื่องง่ายคุณต้องผ่านเข้ารอบเพื่อที่จะได้ตั๋วไปโอลิมปิก เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เป็นชาวอินโดนีเซียเขาบอกว่าจีนจะยังคงเป็นแชมป์ ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้บอกว่าเวียดนามสามารถไล่ทันอาเซียนได้ในเร็วๆนี้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ราชาอาเซียนแบบไหนกันลองคิดแบบคณิตศาสตร์พื้นฐานดูนักกีฬา สี่สิบสอง คนกับ สิบสี่ ประเภทกีฬาเปรียบเทียบกับสิงคโปร์ฟิลิปปินส์และเวียดนาม ข้อดีก็คือพวกเขามีกีฬาประเภททีมแต่สำหรับอีกสามประเทศเป็นกีฬาประเภทเดี่ยวบางครั้งคุณก็ต้องศึกษาการคำนวณทางคณิตศาสตร์อย่างง่ายๆก่อนที่จะประกาศอะไรบางอย่างออกไป ซึ่งแอดมินก็ไม่แน่ใจนะครับว่าท่านนี้เป็นคนประเทศไหนนะครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวอินโดนีเซียเขาบอกว่ามันไม่สำคัญหรอกว่าจะได้ไปโอลิมปิกกี่คนเพราะว่ายังไงจีนญี่ปุ่นเกาหลีก็จะกวาดเหรียญอยู่แล้ว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เป็นชาวเวียดนามนะครับเขาบอกว่าประเทศไทยอยู่อันดับสูงสุดเพื่อนบ้านไม่สามารถก๊อปปี้ได้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เป็นชาวเวียดนามนะครับเขาบอกว่า ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยแต่ฉันประทับใจสิงคโปร์มากกว่าแม้ว่าพวกเขาจะได้แค่ยี่สิบสองที่แต่อย่าลืมว่าพวกเขามีประชากรแค่ห้าล้านกว่าคนเท่านั้น อัตราส่วนระดับโลกชาวสิงคโปร์เป็นแชมป์สำหรับฉัน เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปเป็นชาวเวียดนามอีกเช่นเดิมนะครับเขาบอกว่ายินดีด้วยประเทศไทยจากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อไปก็เป็นชาวเวียดนามเช่นเคยนะครับเขาบอกว่าไทยยังคงเป็นผู้นำในอาเซียน ทีนี้เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นจากเพจอาเซียนฟุตบอลกันบ้างนะครับ ความคิดเห็นนี้เป็นชาวเวียดนามเขาบอกว่าเวียดนามมีนักกีฬาน้อยแต่หวังว่าเราจะได้เหรียญทอง ความคิดเห็นต่อไปมาจากอินโดนีเซียนะครับ เขาบอกว่าฉันหวังว่าอินโดนีเซียจะได้สองหรือสามเหรียญทองในโอลิมปิกครั้งนี้ ความคิดเห็นต่อไปเป็นชาวเวียดนามนะครับเขาบอกว่า พูดอย่างจริงใจเลยประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน ความคิดเห็นต่อไปก็เป็นชาวเวียดนามอีกนะครับท่านนี้เขาบอกว่า เพื่อให้ชาติในอาเซียนมีผลการแข่งขันที่ดีในโอลิมปิกโปรดใช้ซีเกมให้เกิดประโยชน์ก่อน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวเมียนมานะครับเขาบอกว่าประเทศไทยมีสถิติไปกีฬาโอลิมปิกที่ดีที่สุดในอาเซียน ครับและนอกจากนั้นนะครับทางเพจอาเซียนฟุตบอลยังได้โพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญรางวัลโอลิมปิกที่ผ่านมาในทุกๆครั้งนะครับของแต่ละชาติในอาเซียน โดยประเทศไทยได้เหรียญมากเป็นอันดับหนึ่งนะครับก็คือเก้าเหรียญทองแปดเหรียญเงินแล้วก็สิบหกเหรียญทองแดง ตามมาด้วยอันดับสองก็คืออินโดนีเซียเจ็ดเหรียญทองสิบสามเหรียญเงินสิบสองเหรียญทองแดงและอันดับที่สามประเทศเวียดนามหนึ่งเหรียญทองสามเหรียญเงินแล้วก็หนึ่งเหรียญทองแดงส่วนอันดับที่สี่นะครับประเทศสิงคโปร์หนึ่งเหรียญทองสองเหรียญเงินสองเหรียญทองแดง ซึ่งสำหรับประเทศมาเลเซียและฟิลิปปินส์ยังไม่เคยได้เหรียญทองในกีฬาโอลิมปิกนะครับ เราลองมาฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนกันดูนะครับว่าพวกเขามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง ท่านแรกแสดงความคิดเห็นไว้ว่าอย่างนี้ครับ อินโดนีเซียมักจะได้เหรียญทองจากแบดมินตันแต่ประเทศไทยมักจะได้เหรียญทองจากมวยและยกน้ำหนัก ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เป็นชาวเวียดนามนะครับ ประเทศกัมพูชาเป็นประเทศที่ดีที่สุดตลอดกาลในโอลิมปิก ท่านนี้ก็น่าจะประชดนะครับ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป หนึ่งล้านริงกิตสำหรับนักกีฬามาเลเซียที่สามารถคว้าเหรียญทองได้ ความคิดเห็นต่อไปมาจากอินโดนีเซียท่านนี้เขาบอกว่า ครั้งนี้อินโดนีเซียจะมาเป็นอันดับที่หนึ่งจากดินแดนที่พระเจ้าอาศัยอยู่ ความคิดเห็นต่อไปเป็นชาวมาเลเซีย เขาบอกว่ามาเลเซียมักจะเล่นได้ไม่ค่อยดีเมื่อเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศพวกเขามักจะเสียโมเมนตัมไปอย่างกระทันหันเนื่องจากความกดดันและความคาดหวังจากคนในประเทศ นี่คือจุดอ่อนไม่ใช่เพราะว่าคู่ต่อสู้เก่งแค่พวกเขาสามารถใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ได้ดีกว่า ความคิดเห็นต่อไปเป็นชาวอินโดนีเซียนะครับเขาบอกว่า ฉันคิดว่าฟิลิปปินส์จะสามารถคว้าเหรียญทองได้จากกีฬายิมนาสติกในปีนี้รวมถึงกอล์ฟด้วย และมาเลเซียก็มีโอกาสได้เหรียญทองโอลิมปิกครั้งแรกจากจักรยานขอให้ทุกคนโชคดีจากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นต่อไปเป็นชาวกัมพูชานะครับเขาบอกว่า ไล่ตามพวกเอเชียตะวันออกให้ทันการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกจะยิ่งน่าตื่นเต้นขึ้นไปอีก ความคิดเห็นต่อไป คุณควรให้การสนับสนุนประเทศของพวกคุณ อย่าแสดงความคิดเห็นที่ไม่ดี ไม่รู้ว่าทำไมพวกคุณถึงหัวเราะเยาะคนอื่น โปรดมองโลกในแง่บวก และขอให้ทุกคนปลอดภัย ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ในด้านของงบประมาณ ประเทศไทยมีการจัดสรรงบประมาณที่มากกว่าประเทศอื่นในอาเซียนรวมกัน เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ท่านนี้เขียนไว้ยาวนิดนึงนะครับ เขาบอกว่า อินโดนีเซียและไทยเริ่มการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งแรกในเฮลซิงกิเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ประเทศไทยได้รับเหรียญแรกในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่มอนทรีออลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก คือเหรียญทองแดง ในขณะเดียวกัน อินโดนีเซียได้เหรียญรางวัลแรกในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่กรุงโซลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ด้วยเหรียญเงิน ไทยและอินโดนีเซียเริ่มแข่งโอลิมปิกพร้อมกัน โดยมีเหรียญรวมเกือบเท่าๆกัน โดยไทยได้ สามสิบสาม เหรียญ และอินโดนีเซียได้ สามสิบสอง เหรียญ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ซึ่งเป็นความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ ท่านนี้เป็นชาวมาเลเซีย เขาบอกว่า เหรียญทองของมาเลเซียจะมาในเร็วๆนี้ ครับ นั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ อย่าลืมส่งกำลังใจให้นักกีฬาไทยที่เป็นตัวแทนของคนไทย ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ